สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาพบกับผมเหมือนเดิมในรายการ ย้อนเรื่องเก่าเล่าเรื่องผี วันนี้มาพบกันในเรื่อง วันออกพรรษา เรื่องราวความหลอนที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ อ้างอิงมาจากเรื่องจริง ประสบการณ์จริง จะเป็นยังไงนั้น ปิดไฟแล้วไปฟังกันเลยครับณภาคอีสาน มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อณ ณมีอายุอยู่สี่สิบปี ย้อนไปสามสิบปีที่แล้ว ตอนที่ณยังเป็นเด็กอยู่ ช่วงนั้นหมู่บ้านของณ เป็นช่วงที่วัฒนธรรมเฟื่องฟูอย่างมาก ในแต่ละเดือนจะมีประเพณีที่เรียกกันว่า เฮียสิบสองครองสิบสี่ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่แสดงถึงความเป็นชาติเก่าแก่และเจริญรุ่งเรืองมานาน เป็นเอกลักษณ์ของชาติและท้องถิ่น เป็นประเพณีที่สนุกสนานมาก ผู้ใหญ่และเด็กร่วมแรงร่วมใจกันทำบั้งไฟ เพื่อจะนำมาจุดในวันออกพรรษา บั้งไฟหรือประทัดในสมัยนั้น มันยังไม่อันตรายมาก ในตัวประทัดบรรจุดินปืนเข้าไปไม่มาก จึงทำให้ประทัดมีอานุภาพการระเบิดไม่แรงเท่ากับของปัจจุบัน ทำให้เด็กๆสมัยนั้นเล่นกันแบบสนุกสนาน ในระหว่างผมเล่นกับเพื่อนอยู่นั้น เวลาก็ได้ร่วงเลยไป จนกระทั่งห้าโมงเย็น ผมก็เตรียมตัวกลับบ้าน เพื่อไปอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาด เตรียมตัวไปตั้งต้นเงินไปถวายวัด และไปดูบั้งไฟใหญ่ที่เขาจุดกันตอนเวลาประมาณหนึ่งทุ่ม เมื่อผมไปถึงวัด เวลาผ่านไปสักพัก เขาก็ได้ถวายเงินเสร็จ พอถวายเงินเสร็จปุ๊บ เขาก็ได้ไปจุดบั้งไฟกัน ผู้คนก็จะมาอ้อมล้อมบริเวณที่เขาจุดบั้งไฟ เพื่อจะดูบั้งไฟขึ้น ในระหว่างที่เขาจุดบั้งไฟกันอยู่นั้น สายตาผมก็ได้เหลือบไปเห็นคนแก่คนหนึ่ง นั่งอยู่ดงกล้วย แกนั่งสูบยามวนจากใบตองแห้ง แสงของบั้งไฟสว่างอย่างมาก จึงทำให้ผมเห็นคนแก่คนนั้นได้อย่างถนัดตา ซึ่งผู้ชายแก่คนนั้น ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน และมันก็ปั่นป่วนอยู่ในหัวผมมาก เพราะที่ตรงนั้นมันไม่น่าจะมีคนเข้าไปได้ ผมก็มองดูอยู่นาน จนคนแก่คนนั้นสูบยามวนเสร็จ แล้วแกก็ลุกขึ้นยืนพร้อมกับพนมมือขึ้น เหมือนแกพนมมือขึ้นเพื่ออนุโมทนาบุญจากต้นเงินต้นทองนั้น พอพนมมือขึ้นไหว้เสร็จ แกก็เดินเข้าไปในป่าด้านหลังแก แล้วก็หายวับไปกับตาของผม จากนั้นที่ตรงนั้นก็กลายเป็นป่า จากที่ตรงนั้นเป็นป่ากล้วยไม่ได้รกอะไรมากมาย พอคนแก่คนนั้นหายไป ที่ตรงนั้นก็กลับกลายเป็นป่าหนา ต้นหญ้าสูงใหญ่เกือบจะเท่าคน มีหนามจากเถาวัลย์มากมาย พอผมเห็นอย่างนั้น ผมถึงกับชะงัก หน้าซีดจิตใจไม่อยู่กับที่ จากที่สนุกสนานกับงาน ตอนนี้เปลี่ยนเป็นความรู้สึก หวาดกลัว เลยครับ และนี่ก็ได้จบไปแล้วสำหรับเรื่องราวที่ผมเล่ามาในวันนี้ ถ้าคุณมีประสบการณ์หลอนๆ อยากให้ทางเรานำเสนอให้ ก็บอกผมได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ